สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ อันดับประเทศที่น่าอยู่มีความสุขที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ ออสเตรีย ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกอย่างออสเตรีย ถึงแม้จะเป็นประเทศในยุโรปที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ออสเตรียก็มีความโดดเด่นทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมไม่แพ้ประเทศอื่นๆ โดยออสเตรียนั้นจัดเป็นประเทศที่มีรายได้สูง และมีมรดกทางวัฒนธรรมมากมาย โดยเฉพาะเมืองหลวงของประเทศอย่างกรุงเวียนนา ที่ยังคงครองตำแหน่งเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ออสเตรียเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมด้วยวัฒนธรรมที่งดงาม ไปจนถึงสภาพภูมิประเทศที่น่าอัศจรรย์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก คุณภาพชีวิตที่ดีในออสเตรีย สะท้อนจากอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ต่ำ ระบบการประกันสังคมในระดับสูงและโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆสำหรับพลเมืองภายในประเทศ ทำให้ประชาชนชาวออสเตรียรู้สึกมีความสุขและปลอดภัยในการอยู่อาศัยที่นี่ อันดับที่ เก้า นิวซีแลนด์ ข้ามมาฝั่งซีกโลกใต้กันบ้างกับประเทศนิวซีแลนด์ หนึ่งเดียวใน list top สิบ การจัดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไม่ได้อยู่ในทวีปยุโรป นิวซีแลนด์มีอัตราคุณภาพชีวิตที่ดีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งค่าครองชีพที่อยู่ในระดับปานกลาง ไม่สูงจนเกินไปเมื่อเทียบกับรายได้ประชากรและพลเมืองชาวนิวซีแลนด์ยังมีความสมดุลในชีวิตการทำงาน พร้อมจุดเด่นอย่างระบบสาธารณสุข และการดูแลสุขภาพที่ดี โดยในปีที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ ยังได้รับคำชมสำหรับการจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยชีวิตประชากรชาวนิวซีแลนด์จำนวนมากแล้ว ยังช่วยให้ประเทศนิวซีแลนด์กลับมาเดินหน้าและเป็นปกติเร็วกว่าประเทศอื่นๆในโลก อันดับที่ แปด นอร์เวย์ นอร์เวย์ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีระบบประกันสังคมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างรับผิดชอบและยั่งยืน ทำให้คนจำนวนมากในประเทศนอร์เวย์รู้สึกปลอดภัยและมีความสุข โดยเฉพาะการได้ใช้ชีวิตท่องเที่ยวพักผ่อนกลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม โดดเด่นติดอันดับโลกสภาพภูมิประเทศของนอร์เวย์ล้อมรอบไปด้วยภูเขา เกาะและอ่าวเล็กๆบริเวณชายฝั่งทะเล ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งบนที่ราบ แม้ส่วนใหญ่จะมีสภาพอากาศหนาวเย็น แต่ในช่วงฤดูร้อนของนอร์เวย์ก็มีอากาศอบอุ่นและธรรมชาติสีเขียวสดชื่นสวยงาม อันดับที่ เจ็ด เยอรมนี ปีนี้เยอรมันมีกระโดดขึ้นจากอันดับที่ สิบ มาอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด ของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก อันเนื่องมาจากการประเมินชีวิตที่ดีขึ้นของพลเมือง จากปัจจัยด้านความมั่นคงทางการเงินและทางสังคมของประเทศ เยอรมนีเป็นอีกประเทศที่โดดเด่นด้านคุณภาพชีวิตในยุโรป เมืองในเยอรมันส่วนใหญ่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยได้รับอิทธิพลจากระบบราชการที่เข้มงวดและมีประสิทธิภาพ ผู้คนรักษาเมืองให้สะอาดตามกฎอนามัย นอกจากนี้ชาวเยอรมันยังมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวในครัวเรือนค่อนข้างสูง ครอบครัวสามารถใช้จ่ายเพื่อความต้องการมากกว่าแค่สิ่งที่จำเป็นพื้นฐานได้ เนื่องจากชาวเยอรมนีโดยเฉลี่ยมีความมั่นคงในการทำงานและมีรายได้สูงกว่าประเทศอื่น ทำให้ชาวเยอรมันส่วนใหญ่มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี อันดับที่ หก สวีเดน หนึ่งในประเทศกลุ่มนอร์ดิกที่ติดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก สวีเดนตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวียในยุโรปเหนือ แม้ว่าค่าครองชีพในสวีเดนจะค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในเมืองหลวง แต่สวีเดนก็มี จี ดี พี ต่อหัวที่สูง โดยโครงสร้างทางสังคมของสวีเดนเน้นที่ความเท่าเทียมกันทางสังคม ที่สร้างขึ้นในระบบการศึกษาโดยเริ่มตั้งแต่อนุบาล นอกจากนี้กฎหมายสวีเดนยังให้สิทธิพ่อแม่ลางานเพื่อเลี้ยงลูกดูแลบุตรได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ วัน หรือ สิบหก เดือน โดยได้รับค่าจ้างและยังมีสวัสดิการอย่างเดย์แคร์ ดูแลเด็กให้พ่อแม่ในช่วงทำงานตอนกลางวันฟรี ทำให้สวีเดนเป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงด้วย นอกจากนี้สังคมสวีเดนยังเน้นที่ความสมดุลระหว่างชีวิตและงาน ทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้นโดยสวีเดนถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกสำหรับทั้งผู้อยู่อาศัยและนักท่องเที่ยว อันดับที่ ห้า เนเธอร์แลนด์ ดินแดนแห่งกังหันลมและทุ่งทิวลิปที่ติดอันดับท็อป ห้า ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ชาวเนเธอร์แลนด์หรือชาวดัตช์ได้ชื่อว่าเป็นประชากรที่มีความสุขตลอดระยะเวลาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทั้งจากรายงานของยูนิเซฟ สำนักงานสถิติแห่งเนเธอร์แลนด์ และองค์การอนามัยโลก ได้แสดงให้เห็นถึงความพึงพอใจสูงสุดในการใช้ชีวิตของวัยรุ่นชาวดัตช์ที่เริ่มตั้งแต่วัยเด็ก แม้ว่าการศึกษาภาคบังคับของเนเธอร์แลนด์จะเริ่มเมื่ออายุ ห้า ขวบ แต่กว่า เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวดัตช์เข้าเรียนการศึกษาประถมวัยตั้งแต่ตอนอายุ สี่ ขวบ เด็กชาวดัตช์ได้รับการสนับสนุนให้ใช้เวลาในการเล่นและเข้าสังคมอย่างมีความสุข ไปจนถึงการบ้านจำนวนน้อยๆ นอกจากนี้จากรายงานการสำรวจดัชนีคุณภาพชีวิตจำแนกตามประเทศปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนเธอร์แลนด์ติดอันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่สาม ด้วยปัจจัยทั้งทางด้านสังคม สิ่งแวดล้อมที่มลพิษต่ำ โดยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับจักรยาน เนเธอร์แลนด์ยังมีระบบการดูแลสุขภาพที่ดีและมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงระบบการมีรัฐสวัสดิการที่แท้จริงสำหรับเด็กและครอบครัวชาวดัตช์นอกจากนี้องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจยังได้เคยจัดอันดับให้เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับความสมดุลในชีวิตและการทำงานอีกด้วย อันดับที่สี่ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่คุณภาพชีวิตดีอันดับต้นๆของโลก ถึงแม้ว่าจะแลกมาด้วยค่าครองชีพที่สูง โดยชาวต่างชาติเกือบทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่อาศัยอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รู้สึกมีความสุขกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม ราวกับดินแดนในเทพนิยาย ในขณะที่พลเมืองชาวสวิตเซอร์แลนด์เอง นั้นก็รู้สึกพอใจกับการใช้ชีวิตทั้งระบบการคมนาคมขนส่งที่ดีและมีประสิทธิภาพ โดยการขนส่งสาธารณะของสวิตเซอร์แลนด์ ได้ชื่อว่าตรงเวลาเป็นระเบียบและสะอาด ชาวสวิสจึงไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทาง ส่วนทางด้านความปลอดภัยและความสงบสุขก็ยังติดอันดับต้นๆของโลก นอกจากนี้ชาวสวิสยังมีสมดุลในการใช้ชีวิตและการทำงาน โดยผู้ที่มีสัญญาจ้างงานชาวสวิสจะได้รับวันหยุดพักร้อน สี่ถึงห้า สัปดาห์ต่อปี ส่วนผู้หญิงสามารถลาคลอดได้ถึง สิบสี่ สัปดาห์ตามกฎหมาย ทางด้านสาธารณสุขของสวิตเซอร์แลนด์ยังมีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ดี และมีเวลาการนัดหมายเพื่อพบแพทย์ต่ำที่สุดในโลก รวมทั้งการเมืองของสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังมีเสถียรภาพที่ดี ชาวสวิสมีความกระตือรือร้น มีส่วนร่วมในระบบประชาธิปไตยอย่างมาก และมักลงประชามติในประเด็นสำคัญเป็นประจำ อันดับที่สาม เดนมาร์ก จากการสำรวจประชาชนทั่วโลกว่าพวกเขามีความสุขแค่ไหนกับชีวิตประจำวันและสถานการณ์ส่วนตัว เดนมาร์กมักจะติดอันดับหนึ่งในสามประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ด้วยปัจจัยในการดำเนินวิถีชีวิตของชาวเดนมาร์ก ทั้งการมีงานทำที่ดี และสมดุลชีวิตในการทำงานที่ดี และระบบประกันสังคมที่ยอดเยี่ยม การเข้าถึงการศึกษาคุณภาพสูงโดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน การดูแลสุขภาพของประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย รวมไปถึงอัตราอาชญากรรมและการคอร์รัปชันที่ค่อนข้างต่ำ ตามรายงานดัชนีความสุขของโลก ความสุขของชาวเดนมาร์กเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความเท่าเทียมกันทางด้านสังคมและจิตวิญญาณของชุมชน โดยเดนมาร์กมีความเท่าเทียมกันในระดับสูง และมีความรับผิดชอบร่วมกันในสวัสดิการสังคม แม้ว่าจะมีพรรคการเมืองใหญ่เก้าพรรคในเดนมาร์ก แต่ก็ไม่มีพรรคการเมืองใดสนับสนุนการรื้อรัฐสวัสดิการของเดนมาร์กอย่างจริงจังเลยแม้แต่พรรคเดียว เหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เดนมาร์กติดอันดับท็อปสามประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก อันดับที่สอง ไอซ์แลนด์ แม้จะเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรเพียงแค่ สามแสน กว่าคน แต่ไอซ์แลนด์นั้นถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีการพัฒนาสูงที่สุดในโลก จากดัชนีการพัฒนามนุษย์ปี สองพันหก ของสหประชาชาติ นอกจากนี้ไอซ์แลนด์ยังจัดเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตอันดับต้นๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกสหภาพยุโรปก็ตาม โดยไอซ์แลนด์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปเหนือ โดยเป็นเกาะที่มีพื้นที่มากที่สุดเป็นอันดับที่สองของยุโรป ด้วยสภาพภูมิประเทศที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ทั้งมหาสมุทร ภูเขา ทะเลสาบ และน้ำตกที่สวยงาม ทำให้ไอซ์แลนด์เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่ฝันอยากจะเดินทางมาเยือนที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิต นอกจากนี้ไอซ์แลนด์ยังได้ถูกจัดให้เป็นประเทศที่สงบสุขที่สุดในโลกโดยวัดจากระดับความรุนแรงและอาชญากรรมภายในประเทศที่ค่อนข้างต่ำ และปัจจัยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่ดี โดยไอซ์แลนด์นั้นครองแชมป์ประเทศที่สงบสุขที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งมาต่อเนื่องยาวนานนับกว่า สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนี้อีกด้วย อันดับที่หนึ่ง ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ครองแชมป์อันดับที่หนึ่ง ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกต่อเนื่องถึง สี่ สมัยซ้อน ถึงแม้ฟินแลนด์นั้นจะเป็นประเทศเล็กๆ โดยประชากรของฟินแลนด์คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ของประชากรโลก แต่ฟินแลนด์กลับก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดอันดับท็อปๆของโลก ได้ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม โดยฟินแลนด์นั้นเคยครองแชมป์อันดับที่หนึ่ง เป็นประเทศที่มีเสถียรภาพมากที่สุดในโลก จากการสำรวจของกองทุนเพื่อสันติภาพ และยังเคยได้รับการโหวตให้เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดในโลก รายงานความสามารถในการแข่งขันด้านการเดินทาง และการท่องเที่ยวประจำปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญชาวฟินแลนด์รู้สึกไม่ปลอดภัยน้อยที่สุดในโลก ถัดจากชาวนอร์เวย์และชาวไอซ์แลนด์ เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งยืนยันว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่น่าอยู่ และประชาชนชาวฟินแลนด์มีความสุขเป็นอันดับต้นๆของโลก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ สิบ อันดับประเทศน่าอยู่มีความสุขที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ